กะลามะพร้าวของป้าเนี่ยต้องไปเลือกเองค่ะจากสวนนะคะ ก็ต้องเลือกแบบโตที่ให้เหมาะกับตัวที่เรารับออเดอร์มาโคมไฟห้าลูกก็ต้องเลือกลูกใหญ่โคมไฟเก้าลูกก็ยิ่งใหญ่และนกดาวนี้นะคะคิดประดิษฐ์จากนายสาธิตชูพิทักษ์ธนาเวชสามีป้า
อืม ค่ะ อ๋อ
กลุ่มป้านี่เป็นกลุ่มกะลามะพร้าวบ้านควนขนุนเริ่มต้นก็มีสมาชิกแค่แปดคนแต่ตอนหลังเนี่ยเราเป็น เอส เอ็ม อี ไปแล้วค่ะเนื่องจากว่าเรามีออเดอร์ออเดอร์แต่ละครั้งนี่มันมันมันหลายบาทนะคะเลยเลยต้องต้องต้องหาสมาชิกเพิ่มจากแปดคนมาเป็นสามสิบคนค่ะ
ค่ะ